สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินพบัณฑิตครับ วันนี้พาหัวลากสุดหลองเราฮะ จากอำพันธ์การช่างของเสียหนึ่งนะครับ มาลากSANYไป ย้ายรถครับไปลงหน้างานใหม่ จากสระแก้วครับผู้ชมเข้าสู่เขตบุรีรัมย์ที่จริงก็ไม่ไกลนะ คันนี้ก็อยู่ที่1,000 กว่าชั่วโมงผู้ชม เนี่ยครับ ช่วงล่างเลย LC ฮะมันใหญ่ครับ ขวากับซ้ายไม่เท่ากันฮะ ต้องวาง balance ใหม่ก่อน หลายคนต่อหางปลานะครับ10 ล้อหางปลา แบกSANYไปต้องเสริมข้างให้ดีนะ เดี๋ยวขอเดินอีกรอบหนึ่งครับ แบ่ง balance ก่อน อันนี้ติด Kevlar ครับกันรอย จุดหมายปลายทางครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับรถขนย้าย หัวลาก GXZ 360 ของเสี่ยหนึ่งนะฮะรับ ย้ายทั่วราชอาณาจักรนะครับท่านผู้ชม ก็คิดเป็นอัตราอยู่ที่กิโลละ 45 บาทครับ สำหรับใครสนใจฮะ ติดต่อทินทมบดินได้เลย โดยคิดจากจุดเริ่มรับรถนะครับไปถึงจุดที่ส่งมอบรถ ในระยะทางที่สามารถตีเปล่าไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเกินพิกัด มากเกินไปฮะ ก็อาจจะมีค่าเขาเรียกว่าค่าตีเปล่าไป ก็ไม่มากเกินไปครับ ระยะทางจุดครั้งนี้ประมาณอยู่ที่200 กว่ากิโลเมตรฮะ เอาครับ หมายเราอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ จับไปละ มาดูฝีมือของโชเฟอร์เรา หักเลี้ยวตรงนี้ เรียบร้อยนะฮะในคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ